ตอนแรกนึกว่าส้มตำไม่ใช่
อะไรอ่ะ ไหนส้มต
ไอ้ ผัด
ผัดกุ้งตอนแรกนึกว่าส้มตำผัดส้มผัดส้มตำอะไรวะ
ใช่
เล่นไปนั่งกันไปตรงนี้ตรงมันหนาวไป
เขาก็แย่งหนาว
บ้านนี้ก็ชอบหนาว
ก็เขาเขาขาดความอบอุ่นเขาก็เลย
เราจะได้เราจะได้กินไง แอบนั่งแบบนั้นสองคน อืม เดี๋ยวขึ้นมา
เอ้
ำอุ้ยแล้วขวดบางนี่แดงอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ลากมาเลย นี่มันเนี่ย
สาว ฟัง
เอาช้อนกลางอีกไหม
ตัวเองไม่ได้ อะไรอะน้ำยา
ช้อนกลางอีกไหม
เกลือ
น้ำเกลือ <laughs> ขวดแค่นี้ก็น้ำเกลือเหรอ
ได้
ตาย
แล้วเกลือพก
น่ารักดีเนาะ
แต่มุแต่มุ
ได้ได้
<laughs> ไม่กินไงใส่ข้าว
เอาเกลือ อย่านี่ก่อนแล้วกันส้มของผู้การอยู่ในนี้หมดนะ
อืม
ปลั๊กไฟอยู่ในนี้นะ
เมื่อกี้ว่าฝนมันหยุดแล้วใช่เหรอ
ปิดประตูมันเลยเงียบ
เออ
ลุยพี่
ถ้าเป็นบ้านนอก หลังคาเนี่ยเล่นที
เอ้ย
บ่ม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 
ลุยพี่ลุยลุย
มันกินเส้นสด
พอไหม
ลุยหมุนได้หมุนได้
ต้มตักขาหมูก่อนเลยขาหมู
เอาดิ
เอาเลย
ลาบน้ำตกลาบ
ของดองห้ามกิน
ได้
พี่สุดูมาหมดแล้ว
อืม
พี่สุศึกษามาหมดแล้วอันไหนส้มกินได้
ของ ของพี่แดงไอ้ส้มมันกินตั้งหลาย
อืมงดกินเพียบแล้วเนี่ย
บอกแล้วมันจะกินอะไรได้
จบเลย
ผัดวันนั้นผัดน้ำปลาไอ้ผัดกะหล่ำอะร้อยห้าสิบแล้ว
อืม
เหรอ
อืม ผัดกะหล่ำ
เออ อืม
ผัดกะหล่ำน้ำปลา
อ่า
น้ำจิ้มเกลือ
อืม อืม
อืมดีมาก
อืม
แต่ส้มแต่ส้มมันต้องกินผักเยอะๆผักใบเขียว
กินข้าวไหน
พี่แดงจะเล่นเพลงนี้นะตามกระแส
แต่บางทีมันติดปากติดคอนะ
ไม่ไม่ติดเลยอ่ะไม่ไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
ไม่ได้กิน
เนาะ
แต่ได้กินข้าวไม่อร่อย
อืม
ไม่ค่อยเคี้ยว เดี๋ยวมันสะเทือน
เผ็ด
เออเผื่อมันเผื่อเผื่อมันเวลามันจะจะไอจะจามอย่างเงี้ยมัน
ต้องระวัง
หมอให้ยาแก้ไอมาเพราะเขากันไม่ให้ไอ
เออเนาะเออไงเนาะ มันมีส่วนสำคัญเนาะไอเนาะ
ค่อยๆเคี้ยวก่อนนะ
ไอจามเนี่ยห้ามเลยพี่
เออสมมติเราโดนน้ำพริกอะไรพวกเนี้ย
ก็เขาถึงบอกว่าห้ามกินของที่มัน
เอาเงี้ยมันเผ็ด
เผ็ด
นั่นไงเอาแล้วเนี่ย
ของ ที่ต้องเคี้ยว ที่ต้องเคี้ยวเยอะๆถึงบอกเขาถึงให้ห้ามก่อนไง
เออแล้ว แล้วจะห้ามเลยเนี่ย
ต้องให้แจ็คเคี้ยวก่อนแล้วก็ป้อน
อืมเราจำ
เป็นนก
ก็เขาถึงบอกให้กินข้าวต้มโจ๊ก
ให้อ่อนๆ
เราไม่ต้องเคี้ยวมาก
อ่อนๆเพราะว่าที่งานอาหารโรงพยาบาลเนี่ยเขาต้มทุกมื้อ
ใช่
แต่ระวังอย่างมากระวังไอจาม
ไอ้แค่นั้นแหละ
อันตราย
อันตราย มันเป็นแรงดันมา
มันจะอักเสบเนี่ยเรา
นะฮะ
เพราะแผลเรายังไม่
ต้องไปใกล้ที่ผัด ตามสั่งไม่ได้
เรียบร้อย ชิวชิว
อย่าไปเข้าโรงอาหาร <laughs> อย่าเขาผัดเอาไปทอด
นั่นแหละอดทนไป เดือนน่ะแข็งแรง
เดือนเดียวอาทิตย์เดียวก็หายแล้วขอให้แผลมันหาย
ไม่นานหรอกพี่
อืม กินยา
เพราะร่างกายอ่อนแอมันจะหายช้าแค่นั้น นักนักกีฬาบาสเจ้าเลยเนาะ
นักกีฬาเหรอ
อืม
อืม
อันนี้เผ็ดนะมันเป็นน้ำเลย
ตรงไหน
อันเนี้ย
หรอ
อืม
ทำไมเผ็ดอ่ะ
เผ็ดคนละอย่าง อยากเผ็ดแต่ส้มไม่เผ็ด อืมรสจัดจ้านอยู่
อันนี้เผ็ดไหม
ดีกำลังดี
ถึงพ่อนะครับห้ามคุณรักเขา
แล้วพี่แจ๊คไปรับหนูเอารถมอเตอร์ไซค์ไปรับแต่ว่า
ไม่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 ได้คิดว่า จะได้ออกเลยไง
อ๋อ
ก็เลยเอามอไซค์ไปก่อนตอนเช้าเพราะตอนเช้ากลับมาบ้านก่อนไง
เออ
เดี๋ยวก็มอเตอร์ไซค์รับเราเลย
ไปรับมันออกจากโรงพยาบาลก็เลยบอกว่า
แล้วไม่มีของไม่มีเออของอะไร
ไม่มีผมก็เลยบอกว่าผมจะกลับมาเอารถใหญ่ผมไม่ให้กลับมาอีก
อืม
เออจะกลับมาไง
เอา
เออมาก็มามามาแก๊ปดีกว่าถ้าจะมา
ก็จะไป
ใช่
อืมไปวิ่งมาทำไม
ออกมาแล้วอ่ะมันออกมาแล้วอ่ะคุณต้องรับไม่ได้ดิ
เออต้อง ต้องต้อง
แก๊ปกับโบ๊ทอะตังตรงไหน
มันออกมาแล้วอ่ะ
ออกแก๊ปก่อน
โบถูกป่าปะ
ใช่เขาบอกโบ๊ทถูกกว่าเขาบอกโบ๊ทถูกกว่าเยอะ
ต้องดูราคา
เยอะด้วย
พี่มองไงครับโบ๊ะ
อืม
ทุกวันนี้เหรอ
ตอนเย็นตอนตอนเย็นอ่ะ
เอาเพราะมันถูกกว่าคนขับแล้วยอดเลย
ก็ไม่รู้เขาบอก
น่าจะชาร์จน้อยกว่า
รถรถถูกกว่า
อ๋อหมายถึงบริษัทบริษัทชาร์จ
ผมว่าชาร์จน้อยกว่า ผมว่าชาร์จน้อยกว่า หมดยังไงของไม่ได้ เติมไหม
เอาข้าว
เอาข้าวมาเลย
เอาผักมาต้มหน่อย
โอ้ยพี่
มาไปไหน
มาพี่แจ็คช่วง
ฮะ
พี่แจ็คช่วงให้
เอาผัก หมูยอ
เออว่ะทำหมู
ผัก
แกเอาของชอบนี่หว่า
อะไรนะ
แกไม่ได้เอาของสุขภาพนี่หว่า
ขาหมู โอเค
อย่าคิดถึงสุขภาพ
พอบอกผักเดี๋ยวให้แจ็คทำให้แต่ขาหมูตักเองได้
เอ๊ะมันยังไง
อาหมู
ไอเราก็อยากให้กินผักสีเขียว
โอ้ย
ที่ไหนได้มันบอกขาหมูดีกว่า พี่รีบหมุนกลับเลย
ไม่ได้กินเลยอ่ะแม้แต่นิดเดียว
เนาะ
นะคนป่วย
อืม
มันเกี่ยวโดยตรงไงมันเกี่ยวกับจมูก
อืม
ที่รับรสได้
ใช่ไม่ใช่
รับกลิ่นโดยตรง
จมูกก็เขาปิดอันนั้นไว้ด้วยไง
ใช่เขาไอ้อะไรวะไอ้ก๊อตอะก๊อตเขาเรียกก๊อตอะ
ไม่ได้คุยกับลูกค้าไม่ได้เลยตรงนี้
นะ
เสียงมันจะอู้อู้อย่างเงี้ย บูบีบูบีอะนะ
ไม่ได้กินไม่เป็นไรขอให้กินให้ กินได้เยอะแค่นั้นแหละ
ผักชีหน่อยนะแบบนี้หน่อยนะ
ไม่เอา
ใส่ให้
อืม
อืม
เนาะ
ผักหมดเลย
อืม นะผักสด
กรอบ ไม่ถูกแล้วน้องทำไม่ได้ไปเที่ยวด้วยเหรอ ใช่ไหมเออ
ไม่ได้ไป
ไปไหน
บ้านนี้ไม่ได้ไป
กาญจนบุรี
อ๋อ
ไปกับอ้วนบ้านโน้น
หลานพี่ตัวนะ
มันอยู่ตรงกันไง
เราเป็นมันมันกระโดดน้ำสนุกเลย
ตัวแม่เนี่ย
มีเด็กคนหนึ่งอะเต้นอยู่นั่นน่ะ เต้นตลอดเวลา แล้วแม่เขาก็เต้นพ่อเขาก็เต้น <laughs> แล้วมา
ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าลูกได้จากใครอะ
แม่เขาอะเมาอ่ะ จะไปยกที่รถขึ้นเหยียบน้ำเขาขับมา
เมา